เดินทางที่ happy นะคะ แค่ต้นตาลยังว่าสวยเลยอ่ะ ทางหลวงหมายเลข แปดสิบเอ็ด eighty-one ไปกาญจนบุรีค่ะ เห็นหลายๆคนจะหลงกันนะคะ
In six hundred meters, take the ramp.
เคยมาหลง แล้วนะคะ บนภูเขาอ่ะ on the mountain <laughs> we lost อืม ดูเส้นทางนะคะ ต้นไม้ขึ้นแล้ว อื้อหือ ตาม จี พี เอสนะคะหวังว่าคงไม่
I thought I'd gone on the freeway all the way there.
หลอกเรา นะอืม yeah
The free,
day free like M like M six อ่ะ
so they went. Yeah, I know, but the, don't see many P T T stations in these.
Oh yeah, and then you
Continue for fifty kilometers.
fifty kilometer. Wow. ถนนโล่งดีจังค่ะ สวยมากกว่า เอ็ม ซิก หรือเปล่า มาดูกันนะคะ ทางก็ หกสิบ กิโลเมตร หกสิบ กว่ากิโลอะค่ะ แปด วิ่ง แปดสิบ นะคะ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะ บนถนนสายนี้ค่ะ แปดสิบเอ็ด มอเตอร์เวย์ใหม่ ไร้สายไฟเหมือนเดิมค่ะ น่าจะเป็นสายไฟอยู่ใต้ดิน
Mm, follows.
อากาศเย็นด้วยวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะด้านข้างนะคะทุกคน มีแม่น้ำด้วย เนี่ย ถนนก็สวยดีนะคะทุกคน โล่งดีจังเลย วิ่งง่ายด้วยอ่ะ ไปการนะคะเนี่ย โห มีป่าข้าวโพด เนี่ยค่ะ ด้านล่าง โอ้ เห็นพระองค์ใหญ่ด้วยอะค่ะ
Nice little village.
อืม วัดสวย ข้างหน้าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อะค่ะ บริการทางหลวงนะคะ วิ่งมาสักพักหนึ่ง ก็จะมีห้องน้ำมีบริการมากมายอะค่ะ จุดบริการประชาชน มีห้องน้ำ
Don't know what sort of food there's going to be here, but
No, no, not have, I think.
well, the sign said food.
Oh, really?
Yeah, had knife and fork.
Oh, might be just for the future. <laughs> This one they test the Peter.
Yeah, I say,
They test the way. Yeah.
so it's going to be for future because it doesn't look like much here, does it?
Yeah. Yeah. เขาลองใช้อ่ะ แฟนก็นึกว่ามีอาหาร ไม่มีนะคะ มีแต่ห้องน้ำ You need toilet or not?
Yeah.
Okay. To take keep going to T P T.
No, it's go straight through. Yeah.
Uh, the toilet is uh, temporary too. เนี่ยค่ะ
Yeah, they'll build a P T T there or something. Yeah.
มันแค่ชั่วคราวอะค่ะ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คงมีการดำเนินงานอีกเยอะเลยนะคะ แฟนก็นึกว่ามีร้านอาหาร แต่ไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร มันก็ต้องอีกหลายกิโลกว่าจะได้ลงนะคะ เราเติมน้ำมันมาเพียบค่ะ วิ่งแปดสิบนะจ๊ะ ทูนหัว <laughs> วิ่งแปดสิบ วิ่งแปดสิบนะคะ เนี่ยค่ะ มอเตอร์เวย์แปดสิบเอ็ด eighty-one eighty-one มอเตอร์เวย์ยังมีการก่อสร้างต่อเนื่องนะคะ อันนี้เขาทดลองให้ใช้อ่ะค่ะ ก็วิ่งปลอเลยเหมือนกันนะคะ ก็เหมือน เอ็ม หก ที่โคราชนะคะ โคราชปากช่อง ค่ะ ทางออกหมายเลขเจ็ดนี่ไปแท่นตัง แท่นตรัง อืม ด้านซ้ายมือนะคะ เขาปลูกข้าวกันนะคะทุกคน กาญจนบุรีปลูกข้าวด้วย นั่นนะคะ เขียวขจีเลย ข้าวงามๆ ใช่ไหม ข้าวหรือหญ้าเอ่ย นี่กาญจนบุรี เขากำลังทำงานกันอยู่เลย กาญจนบุรีตรงไป กาญจนบุรี ยี่สิบเจ็ด กิโลแล้ว ไวมาก เราออกแต่เช้าด้วยนะคะ ว่าจะมาหาอะไรทานระหว่างทาง ปรากฏว่าเราขึ้นมอเตอร์เวย์ M แปดสิบเอ็ด นะคะ ก็เลย โอ้ ก็เลยถึงไว โอ้ ข้างหน้าเป็นภูเขาอ่ะ นู่น ทุ่งนานะคะ เขียวขจีเลย ทางไปการนะคะ มอเตอร์เวย์ แปดสิบเอ็ด มองเห็นภูเขาแล้ว เทือกเขานี้ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ แต่เคยมาหลง หวังว่าวันนี้คงจะแคล้วคลาดในเรื่องทุกๆสิ่งที่ไม่ดีนะ <laughs> เพราะคราวที่แล้ว โอ้โห จี พี เอส พาหลอนเลย เที่ยวนี้น่าจะโอเค สาธุ สาธุ โอ้โห แต่เป็นฝูงแมงกะมดเนี่ย เนี่ยค่ะ เส้นทางไปกาญจนบุรีนะคะ มอเตอร์เวย์ แปดสิบเอ็ด ระยะทางก็ หกสิบ กว่ากิโลนะคะ ภูเขา ใกล้ตาไกลเท้านะคะ กว่าจะไปถึงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะนะบุรีพนมทวน พนมทวนนี่น่าจะเป็นอำเภอหรือเปล่า
In three kilometers, take the exit toward Route three twenty-four.
อืม ต้นตาลก็สวยนะคะ การเดินทางที่แฮปปี้นะคะ แค่ต้นตาลยังว่าสวยเลยอ่ะ <laughs> บ้านเรือนผู้คนติดถนนใหญ่มันเปิดยังไม่เปิด นะคะฟรีอยู่วิ่งฟรี
In six hundred meters. Take the exit toward Route three twenty-four, then merge onto Route three twenty-four.
Three twenty-four. อันนี้น่าจะเป็นสายเก่า ข้างๆกันเนี่ยค่ะ คนกำลังเดินอยู่เนี่ย ถนนสายเก่าแน่ๆ
Continue on Route three twenty-four for six kilometers.
ลงจากทางด่วนแล้วนะคะ แวะทานข้าวกันที่ปั๊มปตทอ้าว not yet Peter ปั๊มปิดซะงั้น <laughs> ไปยาวๆค่ะ ไปต่อ หลังจากลงจากทางด่วนแล้วนะคะ ปั๊มปตท ปิดปรับปรุงค่ะ เข้าเขตกาญจนบุรีแล้วนะคะ